สวัสดีครับพี่น้องบรรยากาศ มาทำความสะอาดบ่อครับพี่น้อง นี่นู่นนี่นู่น นะครับ นั่งในเดี๋ยวจะทำความสะอาดบ่อครับ
หน้าก็บ่ถอดออก
ก็ต้องถอดนี่หรอกผมเตี้ยบ่ นี่ไม่ต้องเทท้ายหน้าท้ายหลังยืนนี่ผม ท้ายตัว
บ่ต้องถ่ายหน้าบ่
เออท้ายนี่ ท้ายตัวนี่ เห็นบ่ เห็นบ่
เห็นเห็น
เออให้นะ เจ้าพี่น้องเดี๋ยว มื่อนี้มาทำความสะอาดบ่อหนูนะครับเนาะไปอาหารหนู บ่ได้มาให้โดนแล้วครับผม ครับเปลือก หมอนแบบที่ได้โต นี่ ก็มันครับ โตโตโต มันมีลูกยังมันมีบ่เนี่ย
หืม
มีบ่มี หนูหน่อยบ่หนูนุ่นๆมีบ่เนี่ย
หนูกำลังใหญ่
ลองมาพี่น้อง เห็นตัวหนูบ่
เห็น
ลองไปลองมาเดี๋ยวลงมาเติมกันแม่ดีกว่าลูกค้าสิมาเอาก็สั่นสิคัดให้ลูกค้ามัน เดี๋ยวมาก่อนใส่บอลดีกว่าอ่ะใส่บอลดีกว่า ทำความสะอาดบ่อนี่หน่อย อืมอะไรเอ้ย หนูกำลังเขานอกเลยนี่ตัวแม่ตัวนี้ครับ นี่ ให้มันได้กินอ้อยบ่
อืมให้อ้อยมัน
อ้อยนะ อย่ามึงพี่น้อง นี่คือแต่ผม อืม เดี๋ยวนี่ก็ ทำงานครับ กิน ต้องถ่ายยาวๆเวลาเขาเบิ่งมันจะได้เบิ่งยาวๆจะได้กัน เดี๋ยว ทำความสะอาดบ่อครับผม ให้วางผู้ดีได้เฮ็ดตัวนะครับผม พอดีห่างติดพอดีครับผมวางก็เลยเขามาเฮ็ด คอกหนูครับปกติให้ร้านเบิ่งให้นะครับเนาะ แล้วก็วางก็เลยไม่เฮ็ดครับผม โอ้มันกินดีเนาะเลดอ้อยมันบ่นี่
อืม
ที่จะฟังอ้อยพี่น้องนี่ได้ขี่อ้อยไปเลยนี่ อ้อยเหนียวก็ใส่ปุ๋ยยังดีเลยครับนี่ ใส่หญ้าครับผมยังดีเลยติดปุ๋ยแล้ว ว่างๆแล้วไม่เฮ็ดนี่ครับ แต่กับบ่ทันดอกพี่น้องเพราะว่าหนูมันออกบ่ทัน เขามาเขามาจองเบิดคนตกงานเขามาสั่งหนูเบิดมันก็เลยว่าหนูมัน นี่นี่เขาก็สั่งอยู่ที่นี่เขาจะมาเอามือสองมือล่ะครับ ก็เลยเฮ็ดรอลูกค้ามึงเดี๋ยวเอาอันนี้ใส่พี่น้อง อ๋อ อันนี้ห้องกลมันเนี่ย ก็เก็บ ห้องกลจังน้อย อืม เก็บห้องกลมันหรอกอะอืม ห้องน้ำ ขอบเปลือก อืมเรียบร้อย น้ำใส่ มีหนูหน่อยยืนบันเลย
อืม
เห็นลุงเห็นของจังหน่อยอ่าเดี๋ยวของ
ข้างบน
อืมนี่โอเคแล้วพี่น้อง อ่ะ บอบอนี่ บอนี่มีจักตัวแล้ว
ให้เจ็ดตัวอยู่
ฮะ
สองบ่อให้เจ็ดตัวอยู่
ของบอลบ่
อยู่ทาง
ลองบอลตัวนี้ อืม มึงจับได้บ่วันนี้ลองเสียงดู จับได้บ่ อืม ต้องความสะอาดบ่จะยังจะชัดว่าเป็นตัวผู้ตัวแม่ครับผมตัวผู้ด้วยนี่เอ้า ดูก่อนมันสะอาดก่อน อืม ตัวแม่ หนูนี่มันสามสี่เดือนแล้วพี่น้องเพราะว่ามันอันนี้หรอกแก่หรอก แต่มันได้ความสะอาดมันอยู่ เลี้ยงอะไร ต้นตัวผู้ ทุ่งว่ามันกัดกันหล่อนไปเลยนี่ ครับ
มันยังบ่ร้อนปานนี้เดะแต่กี้
อืม
แต่กี้ยังบ่ร้อนปานนี้
มันกัดกันเลยถ้ามีปูสองตัวมันจะกัดกันเลยพี่น้อง เขาอย่าปูไปทำกันสองตัวเลยครับ เดี๋ยวผมจะคัดออกผมทำความสะอาดบ่อก่อน เดี๋ยวจะค่อยคัดออก ตอนนี้ให้ความสะอาดบ่อก่อน ไม่ได้ไม่เห็ดโดน นี่หางปิดเขาบ่อยขายของว่าสั่นโรคโควิดมาเขาว่าสั่น ก็เลยงด เลยปิดห่างปิดห่างให้มีเวลาครับผม ให้ร้านท้ายวิดีโอให้ ก็ได้ให้พี่น้องเบิ่งว่าการเฮ็ดเลี้ยงหนูเป็นยังไงครับ เลี้ยงหนูก็มีคนเลี้ยงหลายครับพี่น้องแต่ว่ามันก็ ขายดีครับผม เลี้ยงบ่ทันล่ะผมมันก็ มีแต่คนโทรมาจาก YouTube โทรมาหลายอยู่แต่เลี้ยงบ่ทัน บางครั้งก็ปฏิเสธเขาไปแน่เพราะว่า หนูเขาไม่มีหน่อย บ่คือตะกี้ ตะกี้หนูหลายตะกี้หนูมีหน่อย เก็บใส่จังหน่อย ต้องส่วนต้องด่างมันพี่น้อง ต้องแก็บใส่ก่อนต้องด่างมัน ยังไม่มี อันนี้น้ำนี่ใส่น้ำมันหมด
ใช่แล้ว
เออ น้ำใส่ก่อน เอ้ยดูเลยมึงเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาน่าไปเอามาจากโรงสีหรือเปล่า
อืม ซื้อมา ดูบอลเดี๋ยวไว้ปะ อะไรพอนะ อะไร
อันนี้ก็หลาย
ฮะ
ขี้มัน
นี่ขี้เกียจ เว้ยอันนี้มันหนูรุ่นต้นฮะ
อืม
นี่หนูรุ่นตัวนี้ อ๋อหนูรุ่น หนูรุ่นตัวนี้ อ๋อหนูหน่อยหนูรุ่นเลยพี่น้องนี่ ก็รอนี่ มันเป็นหนูรุ่นอ๋ออยู่นี่ละมั้งไอ้ หนูอีตัวนี้รู้สึกว่าแม่อีตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นไปแง่ใหญ่แม่มันใหญ่อยู่ อ๋อมุนเด้อ อ่ะ นี่พี่น้องพี่น้อง หนูรุ่นรุ่นครับผม สองสามเดือนบ่หนูรุ่นนี่
อืม
แม่นบ่นี่
อืม
อืม
ทางหุ่นอีก
เอ๊ะ เอ๊ะ เขาใส่มือจับแต่ยุมหนูมันหน่อยมันบ่ดูอืม อ่า ทำความสะอาดบ่ให้สกปรกเบิดเลย อันนี้ขายเบิดบ่ได้หรอกเอาไว้เลี้ยงเลี้ยงเนาะ
อืม
หาไม่ลูกค้ามากิน ลูกค้าเขาก็โทรหาอยู่นี่ นี่เห็นไหมเนาะนี่ สองเห็นบ่ กำลังงามเลยรุ่นนี้ครับผม กำลังงามอยู่สองสามเดือน ดูหน่อย ก็อะไรทำความสะอาดมัน มาเอา อันนี้อันนี้ก่อน ใส่ลายไปเลยเล่นมาเป็นให้ยาอาหาร อืม ดูนะบอกย่างปุ๋ยเลยพี่น้องไอ้ดำปึ๊ดเลยขี้ดิน ปึ๊ดเลยปุ๋ยมันนี่ ใส่หญ้านี่เกี่ยวโอ้บอกย่างหลายนี่บริเต็มมือตัวนี้ดูใจนั่น นั่นน่ะโอ้
น้ำมีแต่ขี้ดิน
ว่า
อืม
ว่าปุ๋ย ปุ๋ยเนาะ ปุ๋ยดินเนาะ มันหลาย นี่อยู่ได้ อยู่ง่าย สนิทก็ เละตรงนั้นมากเลยเอา ทำนี่ก็ไม่น่ะเอาไปไรมันหนัก บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อขี่หนูหลายเลย เออ นั่นเขามาเอาไว้ใช้ลง YouTube เนาะ
อืม
ไม่ได้ลง YouTube หลายเดือนลูกค้ามาเอาหลายอยู่
เขามาเบิ่งหลายอยู่บางทีเขามา
อืม ค้าเขามาหลายไปมีเวลามาถ่ายลง YouTube เนาะ ยังทำนี่ก็พอละเฮาบ่ยังหลาย เอาอันมาเอาแกบมา เหลืออยู่ประมาณสิบสิบกว่าบ่อพี่น้อง เลี้ยงหลายบ่แล้วครับผมเพราะว่า มันไงบ่ทันตะกี้เฮ็ดหลายอยู่เต็มอยู่คน
ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวหนึง
ไหน
นี่
อันนี้มีมีตัวใหญ่บ่
อืมตัวใหญ่ตัวหนึง
อ้าว ตัวใหญ่ เอากระป๋องมา มันดูก่อนนี่
จักแล้ว
เป็นตัวผู้ตัวเมีย
ตัวน่าจะเป็นตัวผู้แหละ
อ่า เอาเขามาเอา
เขามาเอาคู่มันไป
บ่อ๋อ
เขามาเอาคู่มัน
อืม น้ำนี่ใจปะ เป็ดที่เดียวไปลูกพี่น้องให้น้ำให้อาหารมาเลย มา อัน เอาเปลือก ที่เดียวรถให้น้ำให้อาหารรถที่เดียวไปเลย รถมานี่ ไม่ได้สะอาด ไม่ได้เห็น บ่อย่างนี้นวลเลย
มี สาม
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวเล็กนี่
อืม
อืม โอ้ตัวนี้ดูตัวนี้งูตัวนี้จับได้เลยตัวแม่ตัวผู้วันนี่ ผู้ได้ไหนฮะตัวผู้อ่ะลงนี่นะ ฮะ ยืนอ่ะกันยัง เดี๋ยวลงมาก่อนตัวแม่ มีทองหรือมั้งอีตัวนี้มันคือท้ายอ่ะ อืม ยิ้มงามงาม อันนี้งามด้วยตัวนี้ เอาตัวนั้นใส่ตัว ตัวนั้นใส่หนึ่งบ่เอาฝาปิดไว้เลย นั่นน่ะ เดี๋ยวไฟทำความสะอาดก่อนจังมาคัด ความสะอาดก่อนเพราะว่ามันสกปรก เอาตรงไหนนะเอาอย่าง ผู้ที่มันจักกันที่หรอ
สิบ
ฮะ จักกันที่นะ
สิบแล้ว
สิบนะ จักสิบใหญ่มันเกินสิบหาเด้อ
อืม
ถ้า ไปสิบหามันจังลงดูทุกไง พี่น้องไปอาหารกัน ตอนแรกก็ต้องเกลือมันที่เดียวเลย
หน้าจอมันแตกมันเบิ่งยาก
อืม หนัก ไปดูฟังกัน ตัวผู้ ไอ้เนาะตัวผู้นะฮะ อยู่นี่ฮะ ปอกเปลือกเขาเนี่ยบ่เคยเอามากินมาเลยบ่
น่าน่าน่าหนูว่ามันสิบเจ็ดแล้วมั้งนี่
ฮะ ฮะ
สิบเจ็ดแล้วมั้งแม่นบ่
เดี๋ยวดิ พี่น้อง
แม่นบ่
อืม เดี๋ยวพี่น้องเอาสำนีก็เด้อครับผมอ่าเดี๋ยวจังสีไทยต่อนะครับเนาะ พี่น้องกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยครับผม ขอบคุณครับผม